สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเรานะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวนะของสมาคมนักกีฬาไทยของเราทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ องค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของโลกนะคะ หรือว่า วาด้า เนี่ย ได้ระบุว่าไทย อินโดนีเซีย เกาหลีเหนือ ไม่ร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการเรื่องสารกระตุ้นที่กำหนดไว้ ซึ่งจะส่งผลให้ทั้ง สาม ประเทศ ถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาค ทวีป หรือระดับโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้ตัวแทนทั้ง สาม ประเทศเนี่ยนะคะ จะไม่ได้นั่งเก้าอี้ในคณะกรรมการของ วาด้า จนกว่าจะได้รับอนุญาตหรือระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มนะคะ แล้วแต่ระยะเวลาในการที่ วาด้า จะกำหนดลงโทษค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักกีฬาจากทั้ง สาม ประเทศเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้ลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์ระดับภูมิภาค ทวีป และระดับโลกได้ค่ะ แต่จะไม่มีการใช้ธงชาติในนามประเทศค่ะ เว้นแต่การแข่งขันโอลิมปิกเกม และนอกจากนี้นะคะ ทาง วาด้า ยังได้ระบุในแถลงการณ์ว่าไทยเนี่ยล้มเหลวในการปฏิบัติตามพรบต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างสมบูรณ์ด้วยค่ะ ในขณะที่สำนักงานต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของเกาหลีเหนือ และอินโดนีเซียไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดสำหรับการใช้โปรแกรมการตรวจที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทางเกาหลีเหนือและทางอินโดนีเซียก็จะต้องโดนบทลงโทษเดียวกันกับที่ไทยโดนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแฟนๆนักกีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็แฟนๆนักกีฬาประเภทอื่นๆของไทยเราเนี่ย ก็คงจะตั้งตารอเชียร์นะคะ แล้วก็คงจะภาคภูมิใจมาก ถ้าจะเห็นธงชาติไทยติดอยู่บนหน้าอกของนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าทาง วาด้า เนี่ยเขาจะผ่อนปลนให้กับนักกีฬาไทยหรือไม่นะคะ ในการแข่งขันซีเกมที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าไม่เราก็อาจจะไม่ได้ใช้ธงชาตินะคะ ในการเข้าแข่งขันในครั้งนี้ อาจจะต้องเหมือนกับประเทศรัสเซียนะคะ ที่เข้าแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ รวมไปถึงทุกๆสมาคมของกีฬาไทยด้วย และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ